สลามอะลัยกุม พวกเรามาวันนี้ขอเรียกร้องว่า มีความธรรมให้ชาวโรฮิงญา ชาวโรฮิงญายังเหมือนเดิมอยู่ เพราะไม่มีการช่วยเหลือ เราอยู่ปัจจุบันนี้ อดอาหารและ น้ำ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะกับฟิวใช้พรกฉุกเฉินใช้เพื่อชาวโรฮิงญา ไม่ได้ใช้พวกยักษ์ไก่ยักษ์ไก่มาประท้วงได้ ยักษ์ไก่ พระมาประท้วงได้ แต่ พวกเราออกจากหมู่บ้านไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ต้องยากลำบากขนาดนี้ ถึงจะเรียกร้อง รัฐบาลพม่าว่าขอช่วยเหลือด้านไหนได้ แต่ โอ ไอ ซี เข้าไปไล่ โอ ไอ ซี ออก ยักษ์ไก่มันไม่ชอบแล้วก็ไล่ละ โอ ไอ ซี ออก แต่ อย่างนั้น จะขอให้ทั่วโลกจะอย่ารู้ว่า ตามความผิดของใคร เราจะผิดและถูก ขอให้ สื่อและข่าวทุกคนเข้าไป รายละเอียด เรื่องความจริงเอามาให้เปิดเผยให้ดูทั่วโลก ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับพี่น้องชาวโรฮิงญาในประเทศไทยนะครับได้มารวมตัวกันอยู่หน้าสำนักงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยครับเพื่อเรียกร้องให้สหประชาชาติส่งกองกำลังนะครับเข้าไปสงบเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นรวมถึงส่งหน่วยงานบรรเทาทุกข์นะครับเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่นอกจากนี้ก็ยัง อยากให้ ยู เอ็น นะครับทำงานร่วมกับ โอ ไอ ซี นะครับในการเข้าช่วยเหลือพี่น้องโรฮิงญาที่นั่นครับ